สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนหน่วยบ้านแสงสุขค่ะ เรื่องประเภทของบ้านนะคะ เด็กๆพูดตามค่ะ เรื่องอะไรคะ อ่าประเภทของบ้านนะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าบ้านนะคะมีประเภทไหนบ้างคะอ่าถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักพร้อมกันเลยค่ะ อ่าภาพที่หนึ่งเลยนะคะโอ้เป็นบ้านอะไรคะบ้านหนึ่งชั้นหรือชั้นเดียวนี่เองนะคะเด็กๆอ่าดูซิต่อไปค่ะเป็นอะไรคะบ้านสองชั้นค่ะเด็กๆอ่าต่อไปค่ะอ่าดูนะคะ เป็นอะไรคะบ้านทาวน์เฮาส์นะคะเด็กๆพูดตามค่ะบ้านอะไรคะ อ่าบ้านทาวน์เฮาส์นะคะต่อไปค่ะเป็น คอนโด อ่าเป็นคอนโดนะคะอ่าเอ๊ะแล้วบ้านของเด็กๆนะคะเป็นบ้านแบบไหนกันนะประเภทไหนกันนะคะอ่า ต่อไปนะคะเด็กๆบ้านไปแล้วประเภทของบ้านไปแล้วนะคะเอ๊ะแต่บ้านของเด็กๆนะคะสร้างมาจากอะไรคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ยเด็กๆลองหันไปดูผนังบ้านของตัวเองสิคะอ่า เป็นอะไรคะ อ่าดูซิเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะอ่าและดูซิบ้านของเด็กจะเป็นสร้างมาจากอะไรนะคะอ่ะภาพแรกเลยค่ะอ่าบ้านที่สร้างมาจาก ไม้นะคะโอ้โหเป็นบ้านไม้สวยงามเลยนะคะต่อไปค่ะอ่าสร้างมาจากอะไรคะ จากปูนนะคะเด็กๆดูเขาฉาบปูนทาสีให้สวยงามเลยนะคะต่อไปค่ะโอ้โหสีแดงๆนะคะลายตาเลยเห็นไหมคะอ่ะสวยงามเลยค่ะเป็นบ้านอะไรคะสร้างมาจาก อิฐนี่เองค่ะเด็กๆอืม นี่นะคะก็คือบ้านที่สร้างมาจากอ่าไม้จากอะไรคะ ปูนแล้วก็จากอิฐนะคะเอ๊ะแต่บ้านของเด็กสร้างมาจากอะไรนะคะอ่าวันนี้นะคะครูนาก็มีใบกิจกรรมค่ะใบนี้นะคะอ่าเด็กๆเอาขึ้นมาเลยค่ะอ่าบอกว่าให้เด็กๆนะคะวาดภาพบ้านของตัวเองนะคะว่าเป็นบ้านประเภทไหนนะคะและบ้านของเด็กๆสร้างมาจากอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปวาดพร้อมกันนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆคะให้เด็กๆนำดินสอขึ้นมาเลยนะคะอ่าบ้านของครูนานะคะจะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะครูนาก็จะวาดหลังคาก่อนนะคะ อ่าหลังคาก่อนแบบนี้เลยนะคะเป็นสามเหลี่ยมค่ะอ่าเป็นหลังคาก่อนครูนาชั้นเดียวนะคะ ใครสองชั้นนะคะก็วาดเป็นสองชั้นเลยนะคะ นี่ค่ะของครูนาบ้านชั้นเดียวนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะอ่าได้แล้วค่ะบ้านของครูนานะคะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะอ่าต่อไปครูนาก็จะระบายสีนะคะเด็กๆก็วาดเลยนะคะบ้านของเด็กๆนะคะมีสองชั้นเด็กๆก็วาดเป็นบ้านสองชั้นถ้ามีชั้นเดียวเหมือนครูนานะคะเด็กๆก็วาดนะคะเป็นบ้านชั้นเดียวเหมือนของครูนาเลยแล้วก็ ระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่าหลังคาของเด็กๆสีอะไรกันเนาะ อ่าหลังคาบ้านครูนานะคะเป็นสีส้มนะคะ อ่า บ้านของครูนานะคะก็จะเป็นสีฟ้าค่ะเด็กๆนาก็ระบายสีไปเลย ส่วนเด็กๆคนไหนนะคะอ่า วาดเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะไม่ต้องรีบนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อ่าต่อไปนะคะประตูค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะบ้านของครูนาแต่ว่าเด็กๆดูข้างล่างนี้นะคะอันแรกเขาบอกว่าบ้านของเด็กๆนะคะเป็นบ้านประเภทไหนนะคะอ่าครูนาจะมีเส้นประให้เด็กๆแล้วนะคะอ่าช่องแรกนะคะอันแรกจะบอกว่าบ้านชั้นเดียวนะคะมาอันที่สองจะบอกว่าบ้านสองชั้นที่สามเป็นทาวน์เฮาส์นะคะอันที่สี่เป็นคอนโดหรืออาคารชุดบ้านของเด็กๆนะคะเป็นบ้านสองชั้นเด็กๆก็เขียนสองชั้นเลยนะคะแต่ของครูนาเป็นบ้านชั้นเดียวครูนาก็เขียนเฉพาะอ่าอันที่บอกว่าบ้านชั้นเดียวตามเส้นประนะคะ อ่าบ้านชั้นเดียวนะคะ อ่าใช้ดินสอเขียนเลยนะคะ ส่วนอันอื่นนะคะไม่ใช่บ้านชั้นเดียวเด็กๆก็เขียนเฉพาะที่เหมือนบ้านของเด็กๆนะคะต่อไปค่ะอ่า บ้านของเด็กๆนะคะสร้างมาจากอะไรนะจากไม้หรือสร้างมาจากปูนหรือว่าสร้างมาจากอิฐนะคะแต่ของครูนานะคะบ้านครูนานะคะสร้างมาจากปูนค่ะครูนาก็เขียนตามเส้นประเลยนะคะอ่า สร้างจากปูน แบบนี้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเป็นยังไงคะเด็กๆได้ไปวาดบ้านของตัวเองมาแล้วใช่ไหมคะวาดกันเสร็จหรือยังนะคะของครูนาก็เสร็จแล้วค่ะเด็กๆนะคะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะสร้างมาจากปูนและบ้านของเด็กๆนะคะเป็นบ้านประเภทไหนสร้างมาจากอะไรวาดเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมนะคะถ่ายรูปมาให้คุณครูนาดูด้วยนะคะ อ่าเด็กๆคะเป็นไงบ้างคะวันนี้เราได้มาเรียนเรื่องอะไรคะ ประเภทของบ้านมีบ้านประเภทไหนบ้างคะหนึ่งอะไรคะ อ่าบ้านหนึ่งชั้นบ้านสองชั้น เป็นบ้านทาวน์เฮาส์และก็คอนโดนะคะบางคนนะคะก็อยู่คอนโดบางคนก็อยู่บ้านทาวน์เฮาส์ใช่ไหมคะอ่าบางคนก็อยู่บ้านสองชั้นอย่างครูนาก็อยู่บ้านชั้นเดียวนะคะแล้วก็บ้านนะคะสร้างมาจาก ไม้จากปูนแล้วก็จาก อิฐนะคะอ่าเด็กๆก็อย่าลืมนะคะว่าเสร็จแล้วถ่ายรูปมาให้คุณครูนาดูด้วยนะคะส่วนวันนี้ครูนาขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย